คือก่อนหน้านี้ทนายความของบอสพอลเนี่ยเขาบอกว่าคือขั้นตอนมันยังไม่เสร็จ
ครับ
คือถ้าให้การยังไม่เสร็จแล้วคุณไปถอนใบอนุญาตเนี่ยเจอผมแน่
อ่า
ถ้าทำอย่างนั้นมีปัญหาแน่และต้องติดคุกแน่ว่าแบบนั้น
อ่าอ่า ผมเรียกร้องอย่างนี้ได้ไหมน้องนุ่นครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
อันแรกก่อนเรื่องใบอนุญาตอะไรที่กระทบกับประชาชนส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ผมยกตัวอย่างฝั่งที่ผมทำงานเนี่ยฝั่งตลาดทุนกับฝั่งตลาดเงินเนี่ย เวลามีใบอนุญาตอะไรที่กระทบกับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการกลั่นกรองอย่างเข้มข้นผมยกตัวอย่างเช่นใบอนุญาตแบงค์
ค่ะ
เห็นไหมใบอนุญาตแบงค์ที่กำลังจะออกใหม่ว่าช่วยแบงค์3แบงค์อ่ะคุยกันมา5ปีอ่ะยังไม่ออกเลย
อ้อ ยากมาก
เขามีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเพราะเขารู้ว่าไอ้นี่จะกระทบกับประชาชน
อืม ค่ะ
แบงค์ชาติจะตรวจสอบอย่างเข้มข้น ใบอนุญาตยกตัวอย่างเช่นโบรกเกอร์ที่ซื้อขายหลักทรัพย์
ค่ะ
กลต.ก็จะตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับ แต่ผมเห็นในบางวงการด้วยความเคารพจริงๆนะฮะไม่ได้ว่าวงการไหนวงการหนึ่ง มีเงินก็ได้ใช้ใบอนุญาตได้แล้ว
ได้แล้วอืม
ซึ่งเราต้องมาดูใบอนุญาตที่เราออกเนี่ยเขาเอาไปใช้และกระทบคนส่วนใหญ่ไหม
อืม
นะครับคือถ้าเป็นใบอนุญาตที่ไม่กระทบคนส่วนใหญ่หรือใช้ในคนกลุ่มน้อยอันนี้เราไม่ว่ากัน
ค่ะ
อันแรกเสร็จ เราออกใบอนุญาตไปแล้วและเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมีเรื่องเราขอคืน
อืม
มันไม่ได้น้องนุ่นครับท่านผู้ชมฮะเขาได้ใช้ใบอนุญาตตรงนั้นไปทำร้ายประชาชนไปแล้ว
แล้วคุณมาถอนใบอนุญาตในวันที่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วอะ
เกิดแล้ว
วันนี้ต่อให้ไม่ถอนใบอนุญาตอะถามว่ามีคนกล้าไปร่วมกิจการกับเขาไหม
ถูกไหมฮะอันนี้ข้อแรกอีกเรื่องนึงที่จะพูดเรื่องรางวัล
อืม ค่ะ
ซึ่งผมพยายามจะบอกว่า <laughs> ให้พยายามรีวิวรางวัลทั้งหมดอะไอ้รางวัลคนดีรางวัลคนดีเด่นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
คือต้องมารีวิวทั้งหมดว่าอันไหนอะมันจริงอันไหนมันปลอม
อา
แล้วบอกว่าพอโดนแล้วไม่เป็นไร ฉันยึดคืนได้แต่ก็เช่นเดียวกันเขาได้ใช้ใบอนุญาตอันนั้นไปแล้ว
ค่ะ อืม
เขาได้ทำกระทำไปแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบ โจทย์มาอยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกต
นั่นน่ะสิ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยองค์กรอิสระในการตรวจสอบปมทุจริตมีมากมายมหาศาล
ค่ะ
ผมคิดว่าในช่วง 20 ปีย้อนหลังเนี่ยโอ้โหมันมีเยอะอ่ะ
ค่ะ
มันมีเกิดขึ้นใหม่ๆโดยหลักการดีหมด แต่แปลกไหมน้องนุ่นท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ทำไมการทุจริตมันไม่หมดไปสักที เกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดอะไรขึ้นถึงเวลาสักทีแล้วอย่างว่าเราจะต้องมีคนตรวจสอบองค์กรอิสระอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะอันเนี้ย
ว่าทำงานได้ผลไหม
อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ระยะหลังๆมาเนี้ยเราเห็นเรื่องของอาชีพใหม่นักร้อง
ไม่ใช่ดิคนละอย่างการตรวจสอบกับนักร้องคนละอย่างนะ
ใช่แต่หมายถึงว่ามันก็เป็นการสะท้อนว่าทำไมการทุจริตยังไม่หมดไปเรามีวัฒนธรรมอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดอาชีพนักร้องที่มีรายได้จากการไม่ร้อง
อันนั้นก็เห็นไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออมันก็เป็นวัฒนธรรมที่เราปล่อยให้มีการทุจริตติดสินบนจ่ายใต้โต๊ะ
เพราะฉะนั้นน่ะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่ากฎหมายเราเพียงพอ
อืม
ระบบภายในเราเพียงพอ มันขึ้นอยู่กับการจัดการ
อา
ขึ้นอยู่กับจริยธรรมและจรรยาบรรณของคนที่ทำงานแค่นั้นเองโจทย์มีแค่นั้น
ค่ะ นะ
ครับ
อ่ะนี่ก็จบเรื่อง ดิไอคอน และสิ่งที่วันนี้ต้องตามกันต่อนะคะ ก็คือกรณีที่ทนายความของบอสพอลเนี่ยออกมาเปิดประเด็นว่ามีการไปเรียกตบทรัพย์จากบอสพอลกว่า 10 ล้านบาท ของคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ชื่อย่อกอไก่ ซึ่งเธอคนนี้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าน่าจะเป็นเธอและเธอไม่ได้มีการเรียกตบทรัพย์ แต่ว่าเป็นการรวบรวมเงินเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหาย ซึ่งตัวเลขไม่ใช่ 10 ล้าน สรุปที่ 8 ล้านแล้วโอนตรงให้ผู้เสียหายไม่ได้เข้าบัญชีของเธอ วันนี้เชื่อว่าหลายสื่อจะติดตามประเด็นนี้กันนะคะ